ไป สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้เราสิพาไปตัดหญ้าอยู่นา มื้อนี้เป็นหยังคือได้เอารถไถรถเทรลเลอร์ไป ก็เพราะว่า คนขับรถของเราสิได้ไปหาเล่นหาเที่ยว สิเอาไก่ที่เลี้ยงไว้อยู่บ้าน แตกจนๆไปตี เลี้ยงไว้แล้วก็ต้องเอาไปตีให้มันรู้ดำรู้แดง สิแพ้หรือชนะสิก็ให้มันรู้ มาถึงก็มาตัดเอาเลย ตัดจั่งใดก็ซ่างขอให้มันเต็มรถอีแต๊กคันนั้น ให้มันเต็มรถเทรลเลอร์คันนั้น อันนี้เป็นเนินนาเรา บ่ได้ปลูกอิหยัง หญ้าขึ้นก็ดีคือกันสิได้ไปเกี่ยวให้งัว ว่าสิมาปลูกข้าวโพดข้าวหยังก็บ่ได้มาปลูก หญ้าก็เลยขึ้นรก มากับหมาคู่ใจ หมาซูชิ ตัดจั่งใดก็ได้ นำคันนานำ
Uh-oh.
โนนนำหยังให้มันเต็มรถเทรลเลอร์ของเรา ให้มันเอาไว้กินจักสองมื้อ มื้อฮือกับมื้อ สองมื้อ ให้มันได้กินสองมื้อ เทิงตัดเทิงโนนนา เทิงสิลงไปตัดในไร่นา หน้าที่เอาหญ้าให้งัวก็ต้องตกเป็นหน้าที่ของคนอยู่ ตัดเนินนี่หมดก็คือสิได้ครึ่งรถอยู่ดอก บ่พอก็สิไปตัดในไร่นาอีก ไปบัดนี้ได้เต็มรถแล้ว สิพากลับบ้านแล้ว ตั้งแต่มีงัวนี่คันทงคันแทนี่แปนดี เพราะว่าถ้าบ่ตัดก็จักสิไปตัดหม้องใด นาอาณาบริเวณนาของเราก็มีอยู่ประมาณ70กว่าไร่ ทุ่งนี่ ตัดวนกลับไปกลับมา หญ้าที่เราตัดไปนั่นเราสิเอาไปไว้ให้งัวมื้ออื่นมื้อฮือแม่นบ่ มื้อนี้เราก็เลยมาตัดข้าวพันปนข้าวอีเตี้ย สิตัดไปไว้ ข้าวมะลิมันปนก็เลยต้องตัดออก มันเป็นข้าวเหนียว ตัดเสร็จแล้วเราก็สิเอาไปให้งัวคือเก่า สังเกตว่ามันสิบ่สูง เพราะว่ามันมีชื่อว่าข้าวอีเตี้ย ข้าวคนเตี้ย ข้าวเหนียว หาตัดอันข้าวปนจนขาพันกันลุ่มอุ้ม ตัดเสร็จแล้วเราก็สิเอาไปให้งัว เอาไปล่องัว ตัดได้หลายเติบ บ่ทันได้แล้วอยู่ เหลืออีกประมาณไร่กว่าๆ นี่ล่ะ วัวกินดีดีเด้ ฮวงข้าวนี่ พู้นน่ะแล่นมาน่ะ เอาฮวงข้าวให้กินเสร็จแล้วก็สิขนหญ้าให้กิน อันนี้วัวของเราที่รู้จักก็มีพันธุ์ CY096 KF31 นอกนั้นบ่รู้ แม่ตัวด่างๆ นั่นมันเป็นงัวบราห์มัน เป็นงัวโตหลักของคอก ตัวแรกที่ซื้อมา ทีแรกซื้อมาสองตัว เลี้ยงไปเลี้ยงมา 5-6 ปีก็ได้ 10 กว่าตัวแล้ว สังเกตว่างัวของเราสิกุดเขาแทบทุกตัว ถ้าตัวใดงามเราก็กุดเขาให้เลย แล้วก็พยายามสิเน้นสีแดงทับให้มันได้ ถ้าแม่แดงอยู่แล้วลูกก็ออกมาแดงเข้มกว่าเก่า เอา กินฮวงข้าวหมดแล้วก็หอบหญ้าเทิงรถให้กิน กินจนบ่อยากละหญ้า ให้เทิงเช้าเทิงแลง บ่มีอาหารเสริมแนวอื่นดอกช่วงนี้ ให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว บ่รู้ว่ามื้ออื่นหญ้าสิเหลืองบ่ เพราะว่าถ้าให้กินเกินสองมื้อไปนี่หญ้ามันก็สิเหลือง มันก็สิกินบ่ได้ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องบ้านไร่นาเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจของเรา เอาหญ้าให้งัว ไปตัดพันธุ์ข้าวป่น นี่ CY ตัวนี้ขี้หยอก ลูกแม่น้ำหวาน มันสิมีสองตัวที่คือกันนี่ มันนี่ มันนี่กับน้ำแดง อันนี้ลูกงัวของเราตัวผู้